Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Phoenix, how's it look from out there?
Zeke are 300 deep at Greengold's house.
We gotta hold for backup.
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
มาแล้ว
มีC4ติดตัวก่อนเลย เย้เฮ
<laughs> ผมเปลี่ยนเป็นปืนนะนี่ อัดเซา
Tango's dead ahead.
อัดเซาแม่งแรงจัด
Swapping out!
แสงมาฝั่งนี้
โอ้ย
ไปเถอะ <laughs> ไปดีกว่า
These checkpoints have alarms.
ตัวนี้มีระเบิด
See those speakers?
ไหน
A diversion.
นี่
ระเบิดอะไรอ่ะ
We draw the Zeds away from Greengold and buy him some time.
อ๋อ จะให้วางเลยปะล่ะ
We should clear these stragglers and then build defenses.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องรอนู่นเวล12จะเก็บได้2ลูก เออไม่ใช่ดิจะพกได้2กล่อง
นี่มีป้อมปืนออโต้ผมเก็บแล้ว
ตรงนี้มี thermitic กัน ปืนยิงเอง
นี่ปืนรองอ๋อนี่ปืนหลักนี่หว่า
ปืนหลัก ให้ทำอะไรเปิดไฟแล้วป้องกัน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวป้อมปืนผมเก็บไว้ตั้งหลังๆแล้วกัน
auto ใช่ไหม
ออโต้
What do we got?
ผมวางก่อนเลยตรงนี้
โอเค
Good stuff.
กันด้านบน
We can trigger the alarm from up on the bridge.
กดแล้วนะ
ก็ได้ มันให้ defense
Alpha, you woke 'em up. Get ready.
โอ้ย
Not dying today, motherfuckers.
เอาดิผมเก็บด้วยปืนพกอ่ะ มาฝั่งนี้แทน ยังไงเนี่ยอ๋อ ต้องให้เต็มขีดก่อนใช่ไหมเนี่ย
Come get me. Keep coming.
เดี๋ยวเราไปรีกระสุนกัน ไปใช้ตูติเลยก็ได้ตูติ
อ่ะผมวางกล่องข้างบนให้แล้วกัน
ได้
อ่ะวางกล่อง
ได้ยัง
Alpha, enemy dispersed. Your route is clear.
เคลียร์เรียบร้อย เพื่อน
Clock's ticking. Let's go.
โอเค เปิดแล้วนะมันให้เปิดสวิตช์แล้วเนี่ย
ยังไง
Gates open. Move.
Move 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 ก็ move ตรงนี้มีที่ให้ระเบิดหนึ่งที่
โอเคกำลังไป ให้ขึ้นตรงนี้แน่เลยโอเค
อ่ะ เออที่ระเบิด
Doesn't look good in here.
นี่ที่ระเบิดอยู่นี่
Friendlies!
ไหนอะ มองไม่เห็นคุณเนี่ย
Anybody here?
อยู่ที่ถนนที่ถนน
Up here!
เดินกลับมาถนน
Phoenix, are we clear to exfil?
เดินออกมา
อ๋อ นู่นเหรอ
Negative, Alpha. They're almost on top of you. You'll have to engage.
Board up and dig in!
เนี่ย
ขอป้อมปืน
Charge is live!
10 วิ คุณป้อมปืนจริงด้วยสมปากเลยกู ป้อมปืนออโต้
อ่าฮะ
SMG ผมใช้อันนี้ โอ้ยเหี้ย
เอาอันไหนผมเอา auto turret ไปแล้วกัน
ผมมีอยู่ในตัวแล้วอ่ะ
ก็เป็นอะไรของคุณ
ปืนออโต้ก็แหละ
ไปงั้นก็ไป auto สองอัน
เออ อันนี้มันไม่ใช่ด่าน
ให้ defense แถวนี้แง่งๆเลยเนี่ย
ใช่แต่อันนี้มันไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะไม่ใช่จุดสุดท้าย เฮ้ยคุณวางไปก็ได้มันมีนี่อีกอันหนึ่งว่ะ
งั้นก็ นี่
Auto terrorist.
เออ
วางตรงนี้
ไม่วางข้างบน <laughs> เฮ้ยมีนี่อีกป้อมหนึ่ง เดี๋ยวไปวางข้างบนแล้วกัน อ้าวมัน ข้างบนวางไม่ได้ว่ะ
Dr. Gringold?
เนี่ยเราต้องคุ้มกันด็อกเตอร์เนี่ย
Stay here, Greengold.
อืม
ด็อกเตอร์อยู่ข้างบนเนี่ย
Okay.
เดี๋ยววางไว้ ตรงไหนดีวะ
วางไว้นี่ดีกว่า
เออคุณวางไว้แล้วกัน เดี๋ยวเปิดกล่องปืน กัน
Digging for treasure.
โอ้โหหน้าไม้ ตีงูทุกตีให้ตาย เราขึ้นไปข้างบนกันแล้วกัน
อ่า
มันมีทางข้างบนเดี๋ยวคุ้มกันข้างบน
อ่าตรงไหนคุณเอาตรงไหน อ่าผมวางตรงนี้กล่องนึงแล้วกัน
อ่า ใครโดนกระทืบ มาจากไหนวะ
They're gonna break through! We gotta cover the dock!
One last gas bag.
ต้องเฝ้าข้างบนด้วยคนหนึ่งนะเนี่ย
Stop!
<laughs> หยอดไป
ผมต้องคอยโรย reload ข้างล่างอ่ะ
เออ
ป้อมอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างบน
A little extra. Stalker! Creeping in!
รถไฟฟ้าตั้งไว้ไหนดีวะ
มันตั้งข้างนอกได้นี่ ป้อมปืน ด้านนอก
ไม่ผมได้รถไฟฟ้า
อ่ะ
Alpha, nothing moving out here.
มา
You're clear.
อ๋อตั้งตรงนี้ได้
Time to haul ass, Doc.
อ่า
Yalla.
Both.
I can't leave without the launch codes.
คุณเจนจะตั้งหน้านั้นผมสลับเอารถไฟฟ้ามา
What? Without them, the satellite is useless.
อ่า
เดี๋ยวมันให้มานี่อีกรอบแน่
ประตูข้าง ล่าง
Where are they?
Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the consulate.
พร้อมยัง
Are you fucking kidding me?
เอาเลยเปิดเลยเปิด เลย
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
ด่านนี้แม่งยาวไกลที่ผ่านเลย
Heading up these stairs.
มีตัวอะไรตามเปล่าน่ะ มีอะไรไหมแถวนี้
ไม่เห็น
มีปืนเคาะ ตรงนี้ไม่มี
เฮ้ยปืนลอง
This'll do.
ปืนลอง SMG
อะไรเนี่ยอันนี้ไงเนี่ย pick up
We got ourselves a case.
โอเค
มันก็หาในบ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
Look at you.
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ มาละ
Moving to find the next case.
อีกอันหนึ่ง
We're going for the second case.
อีกอันหนึง อยู่อีกบ้านหนึ่ง
Greengold, be ready. Yeah, I'll be ready.
อีกบ้านหนึ่ง
มันอยู่หลังนึงอะ
เนี่ยมันให้ระเบิดตรงนี้อีกอันหนึ่งเนี่ย มีประตูให้ระเบิดตรงนี้อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
C4 ไม่มีแล้ว มีอะไรมีปืน
Swapping out!
อ๋อนี่ไง C4 วางตรงๆนี่เลย
เอาตรงไหนนี่
วางหน้าประตูนี่เลย
หน้าประตู
หน้าประตูตรงที่ผมยืนนี่เลย
Who wants some?
ตรงนี้
นี่ปืนลองนะเนี่ย นี่ปืนแบบ
เอาปืนพกปะล่ะ
ไม่เอา ผมไม่
ลูกโม่
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยมันวางอยู่ตรงโซฟาตรงนี้เนี่ย
อ๋อวางดื้อๆอย่างนี้เลย
วางตรงนี้เลย
แล้วคุณเปิดแล้วเหรอ
แล้วก็ห้อง ไม่ห้องอยู่นี่ ว่านั่นไง
Spotted a lurker!
มาจากไงวะน่ะ ห้องอยู่นี่
Reloading!
เสียงมา
มีปืนพิเศษ
ไม่เอา
Digging for treasure.
มียา ขอยาแล้วกันเอาคุณหิวเหรอ
อยู่
เลือกคุณเยอะไหม
ไม่ถ้าคุณเอาก็เอาไม่เป็นไร ฮิวไปเลยผมก็จะฮิว เดี๋ยวเก็บอันนี้ตรงนี้เอา เดี๋ยวเก็บไปตรงข้างหน้าเอา
ไป ไป
Got case two.
เรียบร้อย
Let's grab Greengold.
ให้กระโดดกลับ
มันบอกให้ return นะให้กลับ
กระโดดกลับตรง ที่คุณเจอที่โดดเมื่อ
Doctor, we have a satellite link at our base.
กี้เนี่ย
Does that work for you?
No, I can only reactivate from the primary terminal.
อ่าให้โดดตรงนี้แหละ
Just where?
The Ra'am base, in the desert north of here. Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system.
อ้าวมัน ทะลุมาหากันเลยนี่หว่า
We'd be shot down.
อ่า
Screamer แม่งร้องอยู่ตรงนู้น
Team, get in here. Time to go.
โอเค คุณเราต้อง cover อ๋อ มันจะต้องเคลียร์ให้หมดก่อน ไปเร็วลุง ลุงมาไหมเนี่ย
ตัวอะไรวะ
คุณจีนต้องขึ้นมาด้วยว่ามันถึงจะมาเนี่ย
มาอ่ะขึ้นก็ขึ้น ขึ้น
มาป่ะ
Phoenix, we're good to go.
อ่าใช่จริงด้วย
Copy.
<laughs> โอ้โหแล้วแก๊สมันมาแตกตรงนี้
Moving the console and helipad.
This way! We can use the rooftops to get there.
เปิด ประตู
Here we go. Alpha, I have a visual on you.
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ มึงอย่านำไปดิด็อกเตอร์เดี๋ยวตายฮะ
Gate is locked! They're here!
โอ้ยกูเจ็บเยอะว่ะ
Swapping out!
เอาเลย
Gates open!
โอเคมันให้ ไปละ
About time. Let's go!
เดี๋ยวมีกระสุนให้รีไหม
กล่องปืน
I think we got them all.
ไม่มี
ไม่มีแต่ผมมีอ่ะกระสุน
ไม่ไม่ไม่กระสุนอยู่นี่
ไม่กระสุน supply ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วางไปแล้วเก็บใหม่แล้ว
Digging for treasure.
อุ้ย
วิ่งมาจะขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
Take cover!
เอาขึ้นข้างตรงนู้น
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
We got another swarm stacking up! Focus fire on that pyramid!
ไอ้ด็อกเตอร์มึงมาก่อนเขาเลย มึงตายก่อนนี่จบเลยเนี่ย ตรงนี้มีป้อมปืน auto
Got 'em all, Phoenix.
มาตั้งฝั่งนี้แล้วกัน กระบอกหนึ่ง โอเค
Auto turret live! Bull incoming!
We're done. Heading to you, Phoenix.
Shit! Zeke snagged the tail rotor!
เรียบร้อย
Incoming!
ผมตั้งตรงนี้อีกอันหนึ่ง
I set up an auto turret.
สามทิศ
ตรงนี้มี
เออ
อัตโนมัติ อ่ะวางทางขึ้นอีกอันหนึ่งอ่ะ
Who wants some?
ลูกกระสุนพิเศษ
น่ะวางนั่นแหละ
วางสองอันพอ เดี๋ยวเหลือไว้ให้คุณกระป๋องหนึ่งเผื่อ เก็บลูกระเบิด
Phoenix, what's our ETA? Knocking them down.
Working as fast as I can.
Reloading! Stalker, creeping in! Who wants some?
กระสุนหมด ติด
Alpha, it's done!
Let's get the fuck out of here!
Let's go, let's go!
โอเคเราจะกลับเลยหรือเปล่า <laughs> จะกลับเลยหรือเปล่า
อะไรก็ได้
Coming in!
พร้อมก็มา
ขอเก็บ
ไม่พร้อมก็ยิงไปก่อน
แต่ขอเก็บเวลปืน
Are you stupid?
นิดนึง
Get your ass in here!
โอ้โหมาจากไหน
Watch your goddamn shots! Pull!
ฝั่งนี้หมดแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้หน่อยนึง
I'm on a tear!
Are you stupid? Get your ass in here!
Who wants some?
เวลปืนอัพแน่นอน
Are you stupid? Get your ass in here!
ต
Weapons dry!
ปืนหมดแล้ว
Are you stupid? Get your ass in here!
Swapping out!
โอ้คุณเจนมันมาทางแบบนี้แล้ววะเอาไงดีวะเนี่ย
ไม่ไหวก็ไป
ไปดีกว่าปะ ไม่ไหวละ
Frag out!
Everybody okay? Anyone get bit?
มาจากไหนกันวะน่ะ
เออ
I'm okay.
ไม่มันมาสามทางเลยไม่น่าทันนะถ้าเราอยู่ต่อเนี่ย
They never stop.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
I think I can help with that.
มันขึ้นมาสามทางเลย มันมาดันเนี่ย <laughs> ปืนมันมีให้เก็บเยอะเลย